สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมครับมาดูครับ Mazda CX-8 ตัว Minor Change นะครับประจำปี 2021 นะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับได้ดูที่ทอมมี่รีวิวตัว CX-5 นะครับคอนเซปต์ก็จะเหมือนกันครับคือถ้าเราพูดถึง Minor Change นะครับคือเราก็จะคุ้นเคยว่าเอ้ยเขาเพิ่มออปชันมาบ้างเปลี่ยนดีไซน์ตรงนี้มาบ้างแล้วก็เพิ่มราคาเนาะเพื่อขายต่อนั่นเองแต่ว่าขอบอกเลยว่ากลยุทธ์ของ Mazda นี่เขาเปลี่ยนใหม่ครับคือเขาไม่ได้เพิ่มราคาเลยครับนอกจากนี้เขาลดราคาด้วยซ้ำไปครับให้เหมาะกับตลาดมากยิ่งขึ้นครับคือท่านใดที่กำลังสนใจ Mazda CX-8 อยู่แต่คิดว่าราคาสูงเกินไปผมแนะนำให้ดูตัวนี้ครับเพราะว่าเป็นราคาใหม่ที่เขาปรับลดลงนั่นเองครับราคานะครับคุณผู้ชมของตัว Mazda CX-8 ประจำปี 2021 นะคือมีหลายรุ่นอยู่พอสมควรครับมีบางรุ่นที่เขาลดราคามีบางอันที่เขาไม่ได้ลดก็อยู่ราคาเดิมนะครับก็เรามาดูตัวท็อปสุดนะครับคือตัว XDL Exclusive นะครับอันนี้จะเป็นราคาเดิมนะครับอยู่ที่ 269,000 บาทครับถัดไปนะครับคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นรุ่นย่อยใหม่ที่เขาเพิ่มมาในตัว CX-8 ครับก็คือตัว 2.5 SP Exclusive นะครับราคาจะอยู่ที่ 1,639,000 บาทครับอันนี้จะเป็นตัวเบนซินนะครับ6ที่นั่งครับเป็น captain seat นะครับจากที่บอกไว้ว่าให้สังเกตชื่อ Exclusive นะครับต่อมาครับคือตัว 2.5 SP ครับลดไปแสนบาทเหมือนกันครับจากตัวก่อนก็คือราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาทครับแล้วก็ตัวต้นเลยนะครับก็คือตัว 2.5 S ที่จะพาคุณผู้ชมไปรีวิวราคาอยู่ที่ 1,499,000 บาทครับซึ่งจุดเด่นของตัว CX-8 นะครับคุณผู้ชมก็คือเบาะหลังนั่นเองครับคือเขาจะมีให้เลือกทั้ง 6 ที่นั่งแล้วก็ 7 ที่นั่งครับซึ่งเราสามารถรู้ได้นะครับว่าเป็น 6 หรือว่า 7 ที่นั่งก็คือดูตรงชื่อรุ่นย่อยครับถ้าเขาเขียนว่า Exclusive นั่นจะเป็น 6 ที่นั่งครับหรือเขาจะเรียกว่าเป็น captain seat ครับคือเบาะแถวด้านหลังมันจะเป็น 2 เบาะเท่านั้นครับและตรงกลางจะเป็นเหมือนแบบที่วางแขนที่วางแก้วน้ำเป็นแบบแท่นเลยก็ว่าได้ครับไม่ได้เป็นแค่เหมือนที่วางแขนลงมานะครับอันนี้คือจะดูอลังการและดูไฮโซและ high-end มากยิ่งขึ้นครับอันนี้คือจุดที่แตกต่างแต่ว่าที่เป็น captain seat หรือว่า 6 ที่นั่งราคามันจะสูงกว่ารถที่เป็น 7 ที่นั่งนั่นเองครับและคันนี้นะครับคุณผู้ชมมีให้เลือกถึง 2 เครื่องยนต์ครับตามสไตล์ Mazda ก็มีทั้งเบนซินและก็ดีเซลครับการที่เราจะแบ่งแยกนะครับเราก็ดูตรงชื่อครับถ้าเขาเขียนว่า Skyactiv G นะครับเป็นตัว G อันนั้นจะเป็นเบนซินนะครับแต่ถ้าเขียนว่า Skyactiv D แปลว่าเป็นดีเซลนะครับเราก็สามารถเลือกและเปรียบเทียบกันได้ครับแต่ถ้าพูดถึงรถแบบนี้สำหรับผมนะ คือเอาจริงๆ มันไม่ได้เน้นในเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์สักเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วมันจะใกล้เคียงกันดีเซลกับเบนซินนะครับ ดีเซลอาจจะแรงกว่านิดนึงแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากกว่านะครับ แต่เขาเน้นก็คือในเรื่องของออปชันซึ่งมีให้ครบอยู่พอสมควร เว้นแต่ตัวต้นครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองครับ ก็คือตัว S นั่นเองครับ ซึ่งเป็นตัวต้นเลย เขาจะตัดออปชันไปก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่เป็นแบบ Advanced อย่างเช่นกล้อง 360 องศาเป็นต้นครับ แต่นอกเหนือจากนั้นออปชันอื่นๆ ดีไซน์อันเนี้ยจะเหมือนกันครับกับตัวอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของ Mazda อยู่ด้วยครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมดูครับว่าตัวเนี้ยอันนี้จะเป็นตัวต้นเลยนะครับ มีอะไรให้บ้างครับก็คือตัว S นั่นเองนะครับ และเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเปรียบเทียบรุ่นอื่นๆ ด้วยว่าเบาะด้านหลังที่เป็น 6 ที่นั่ง 7 ที่นั่งมันแตกต่างกันอย่างไรครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนครับกับกระจังหน้าครับคุณผู้ชม กระจังหน้าอันนี้นะครับ คือตรงเนี้ยจะเป็นช่องระบายอากาศหมดเลยนะครับ ถ้าเราดูแบบกว้างๆนะครับ กระจังหน้าของ Mazda นะครับ มันจะคล้ายกันทรงมันจะคล้ายกัน แต่ถ้าเรามาเจาะ detail แบบใกล้ๆแบบนี้เลย มันจะแตกต่างกันครับ อย่างเช่นถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัว CX-5 นะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีลายมากกว่า แต่ cx8 นี่มันจะเรียบๆ แล้วก็ช่องระบายอากาศตรงเนี้ยจะมีให้ทุกช่องเลย ไม่ได้ปิดบางช่องนะครับ อย่างที่บอกว่าคันนี้ไม่มีกล้องด้านหน้าแน่ๆครับ เพราะมีแค่กล้องด้านหลังนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีโครเมียมกรอบไปด้วยนะครับ ครอบไปด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับ ไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ LED นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบอัจฉริยะด้วย ก็คือว่าเวลาเราขับรถอยู่และเราหักเลี้ยวนะครับ ไฟหน้าก็หักตามพวงมาลัยครับ แต่จุดหนึ่งที่ไม่มีนะครับ ก็คือไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับคันนี้จะไม่มีให้นะครับ โอเค เรามาดูด้านข้างกันต่อครับคุณผู้ชม ล้อนะครับจะเป็นอันที่ใหญ่สุดก็ว่าได้ครับของตัว Mazda นะครับ อันนี้จะใหญ่สุดเลยนะครับ ผมก็จะเป็นขนาด 19 นิ้วนะครับ 225/55 นะครับ อันนี้ก็ดีไซน์จะเรียบๆครับ เน้นการใช้งานเป็นหลัก ใครเน้นแบบเฮ้ยให้มันดูอลังการอะไรแบบนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าอันนี้ก็โอเคครับพื้นฐานของมันอยู่แล้วนะฮะ ถ้าดูด้านข้างโดยรวมเราจะสังเกตความกว้างของตัว cx8 อันนี้ได้อย่างชัดเจนเลยครับ อันนี้กว้างมากครับ แทบจะเหมือนถ้าจะเรียกนะกึ่งๆ แนวๆแบบรถตู้ก็ว่าได้ครับ ทรงมันยาวอยู่พอควรแล้วก็เป็นทรง SUV นะครับ Keyless Entry มีให้สำหรับด้านหน้านะครับ ด้านหลังจะไม่มีให้ กระจกด้านข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวบอดี้แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ด้านข้าง ตรงด้านล่างนะครับ จะเป็นแถบโครเมียมนั่นเองครับ ก็เพิ่มสีสันเพิ่มมิติมากยิ่งขึ้นครับ ด้านท้ายครับคุณผู้ชมเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ ไฟท้ายดีไซน์เขายัง keep คอนเซปต์ของ Mazda อยู่ในรุ่นอื่นๆนะครับ ก็ลูกตานะครับ แล้วก็ปากนะครับ เหมือนเป็นนก แต่ว่าตรงนี้คือเขาจะมีแถบโครเมียมอยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ มันก็จะตัดกันนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วจะไม่มีแถบโครเมียมอยู่ตรงนี้นะครับ แถบนี้นะ มันไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้ มันยาวมาถึงตรงนี้เลยครับ นี่นะครับ ให้มันล้อกับไฟอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้หมดเลยครับ แล้วก็ดูด้านท้ายกัน เป็นแบบไฟฟ้าแน่ๆครับ speed ถือว่าอยู่ในระดับกลางไม่ได้เร็วเกินไปและก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับ ตรงนี้พื้นที่ถ้าเราดูเผินๆแบบนี้ บอกเลยว่าอาจจะไม่ได้กว้างสักเท่าไหร่นะครับ เราก็วางกระเป๋าได้แบบใบหนึ่งอะเต็มๆละ ก็คือเราก็ต้องพับเบาะตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ นะครับ ก็พับลงไป ซึ่งถ้าเราสังเกตนะ เราดึงตรงเนี้ยแล้วเบาะตรงเนี้ยมันจะพับลงไปด้วยนะ นี่น่าใช่ไหมครับเห็นไหมแล้วก็กดลงไปภาพนะครับ ซึ่งปกติแล้วถึงแม้ Mazda เขาจะบอกว่า cx8 เขาจะเป็น 6 ที่นั่งหรือว่า 7 ที่นั่ง เพราะว่าเขานับเบาะด้านหลังตรงนี้นั่นเองครับ สมมุติถ้าเราเดินทางแบบไปต่างจังหวัดเนาะไป 6 คน นะครับ มันก็แง่ๆอยู่แล้วมันต้องใช้ตรงนี้ด้วย ซึ่งถ้าเราใช้เบาะแถวที่ 3 พื้นที่ด้านหลังเนี่ยมันจะใส่ของไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ ผมก็แนะนำนะว่ารถแบบนี้นั่งสัก 5 คนก็ได้ ถ้าไม่ได้เป็นกัปตันซีก็นั่ง 5 คนนะครับ ถ้านั่งเป็นแบบ เป็นกัปตันซีก็ 4 คนก็เหลือเฟือแล้วนะครับผมอันนี้คือแนะนำมุมมองของผมนะส่วนตัวนะครับ แล้วแต่การใช้งานของแต่ละท่านละกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมจะลองงัดดูตรงนี้มันกดตรงนี้นะครับพัวนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา ก็สามารถเก็บของได้เพิ่มเติม แต่ถามว่าใส่ได้เยอะไหมก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็นกระเป๋าใบเล็ก ๆ นะครับผมแล้วก็ เอาออกมาอีกนี่ครับยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ครับ ก็มีให้ด้วยครับ อันนี้ก็คือภายในนะครับของตัว Mazda CX-8 นะครับ ซึ่งผมขอบอกก่อนเลยครับว่าถ้าเราเป็นสาวก Mazda นะครับ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปที่เรามีรีวิวตัว CX-5 ไปแล้วนะครับ โทนดีไซน์โดยรวมจะคล้ายกันมาก ๆ ครับ อันนี้คือเป็นคอนเซปต์ของ Mazda อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะดูตัว Mazda 2 Mazda 3 นะครับที่เป็นแบบซีดานนะครับ หรือว่าคุณจะดูเป็น SUV CX-3 CX-30 อะไรแบบเนี้ยโทนมันจะใกล้เคียงกันเว้นแต่ตัว CX-30 นะคนละแบบกันอันนั้นลูลานะครับ ก็ลองไปเช็คได้ถ้าสนใจ SUV ของ Mazda อยู่นะครับ แต่กลับมาที่ตัว cx8 ครับ โทนโดยรวมนะครับก็จะเป็นสีดำๆหรือว่าเทาเข้มๆนะครับ โทนจะเป็นเหมือนกัน มันเป็น soft touch หมดเลยนะครับ ถ้าเราจับเราสัมผัสตรงเนี้ยมันนุ่มมากนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลายไม้นะครับ ตรงเนี้ยจะเห็นได้ชัดเจนกว่าเพราะว่าขนาดมันจะใหญ่กว่านะครับ ตรงเนี้ยแล้วก็จะมีโครเมียมนะครับอยู่ตรงนี้เป็นกรอบให้ด้วยนะครับ มันก็จะมีความหรูหรา luxury เข้าไปอีกด้วยครับ เพราะว่าสมมตินะ ถ้าเขาทำลายไม้เป็นเล็ก ๆ แบบเนี้ยเหมือนกับรุ่น SUV อื่นๆนะครับ ผมว่ามันจะดูแบบโอ้โหดู soft เลยดูเบาเลย อันนี้ก็ถือว่า ยังโอเคนะครับผม แล้วก็ถ้าพูดถึงพื้นที่สำหรับคันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับ พื้นที่ภายในของคันนี้แจ่มสุดๆครับ เพราะว่าเป็น SUV ใหญ่ที่สุดของ Mazda แล้วนะครับ ก็ต้องเป็นคันนี้ครับ แต่จะเป็น 6 ที่นั่งหรือ 7 ที่นั่งก็ว่ากันไปนะครับ แต่คันนี้จะเป็น 7 ที่นั่งนะครับ แล้วก็ เบาะนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าทั้งคู่ นะครับ ถ้าไม่เป็นไฟฟ้านี่เศร้าเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟฟ้านะครับ ฝั่งผมก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับ Memory Seat จะอยู่ด้านข้างเบาะตรงนี้ครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ มี 2 setting นะครับ ดีไซน์นะครับ ก็จะแบบเรียบๆหรูๆหน่อยนะครับผม ถ้าคุณเปรียบเทียบรุ่นย่อยของ Mazda CX-8 นะครับ ตัวต้นจนถึงตัวท็อปอะจุดที่เขาแตกต่างนะครับคุณผู้ชมก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นมันจะใกล้เคียงกันอยู่พอสมควร แล้วก็เรื่องเบาะนะครับ 6 ที่นั่งกับ 7 ที่นั่งเนาะก็แล้วแต่ความชอบเหมือนกัน เรามาดู จอ Entertainment อันนี้กันครับ อันนี้เป็นขนาด 8 นิ้วนะครับของ Mazda นะครับ อันนี้น่าเสียดายสำหรับผมนะ เพราะว่าเนื่องจากคันนี้เป็น SUV ที่ใหญ่ที่สุดของ Mazda แล้วผมคิดว่าหน้าจอเนี้ยมันน่าจะใหญ่กว่านี้ได้นะครับ อันนี้มันจะดูแบบ คือเนื่องจาก body ภายในของรถเนี่ยมันใหญ่นะครับ และหน้าจอ 8 นิ้วเนี่ยมันมาวางอยู่ตรงเนี้ยมันเลยทำให้ดูเล็กครับ ถ้ามันเป็นแบบ 10 นิ้วอะไรแบบเนี้ยมันก็จะดูดีกว่า อันนี้คือมุมมองของผมเนาะ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกล้องมองหลังนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะมีแค่เฉพาะกล้องมองหลังเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่กล้อง 360 องศา ก็น่าเสียดายนิดนึง แต่ก็เนาะเป็นตัวต้นนะครับผมก็แบบนี้ภาพก็ชัดอยู่นะ ใช้งานได้ดีโอเคครับแอร์นะครับเป็นแบบ dual zone ปกติทั่วไปช่องวางของตรงนี้ก็เก็บได้เยอะอยู่นะครับผมนี่เป็นเกียร์นะครับ มีโหมดสปอร์ตด้วย ตรงนี้จะเป็นปุ่มควบคุมหน้าจอ Entertainment นะครับตามสไตล์ Mazda นะครับผมมีที่วางแก้ว 2 ช่อง อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเบรกมือไฟฟ้า มีระบบ auto brake hold ด้วยอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ โดยรวมเป็นมาตรฐานของ Mazda อยู่แล้วครับ พอเปิดมานี่จะเป็น 2 ช่องนะครับ มีที่เสียบ USB มีช่องที่ใส่ SD card ด้วยครับ ก็โอเคนะ พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างครับ ถ้าผมวางอ่ะอย่างเช่น โทรศัพท์นะครับ โอ้โหเหลือเฟือครับ อันนี้นะครับคุณผู้ชมแผงประตูด้านข้างสำหรับผมผมชอบมากๆนะ คือมันไม่ได้เป็นโทนสีดำแบบเหมือนตรงคอนโซลอย่างเดียวนะครับ มันจะตัดด้วยหนังสีน้ำตาลตรงนี้ครับ ผมว่ามันให้ความ luxury ความพรีเมียมได้ดีนะ ตรงนี้ผมว่าตรงนี้ดีนะ อันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับคอนโซลมันก็จะคล้ายๆกับตัว CX-30 นะครับ โทนมันใช่อารมณ์แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีลายไม้ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ผมว่าเนี้ยโอเคดีไซน์ตรงแผงประตู และองศาการเปิดประตู ถึงแม้เราจะมีคนที่แบบผู้สูงอายุหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถขึ้นลงได้อย่างสบายๆ แต่ก็แค่ต้องระมัดระวังความสูงนั่นเองครับ แต่ตรงนี้ผมว่าก็ไม่ได้สูงมากเกินไปนะครับ แต่ก็ต้องลองกันดูนะครับ เพราะว่าแต่ละครอบครัวแต่ละท่านก็แน่นอนใช้งานกันแตกต่างกันออกไปครับ เรามาดูพวงมาลัยกันต่อครับ พวงมาลัยนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ ใหญ่อยู่นะครับ ก็ ถ้าใครมือเล็กนะครับ อย่างผมก็เนี่ยก็มือเล็กอยู่พอควรนะครับ ก็ลองจับลองควบคุมดูนะครับหักซ้ายหักขวาอะไรแบบนี้แต่ต้องลองขับก่อนนะครับ และดูว่าเอ้ยมันเหมาะกับเราหรือไม่ครับ ตรงนี้ก็เป็น Cruise Control นะครับ ตรงนี้ก็ควบคุมหน้าจอ Entertainment ได้เรื่องเสียงเรื่องโทรอะไรแบบนี้ แล้วก็นี่ก็คือหน้าจอนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับของตัว Mazda CX-8 นะฮะ อันนี้ก็เป็นสไตล์ของ Mazda อยู่แล้ว ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นปุ่มควบคุมระบบต่างๆนะครับผม เปิดประตูด้านท้ายนะครับ หรือเปิดท้ายแบบไฟฟ้า ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ เปิดฝากระโปรงด้านหน้าอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็คือเบาะด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นจุดขายของตัว cx8 เลยครับ แต่นี่อย่างที่บอกว่าเป็น 7 ที่นั่งนะครับ มันก็จะเป็นแถวยาวตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น 6 ที่นั่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ตรงนี้ก็จะไม่มีที่เลยครับ มันก็จะแบ่งเป็น 2 ช่อง ตรงนี้ก็จะเป็นพวกระบบควบคุมต่างๆ ซึ่งดู high-end และไฮโซมากๆครับ ถ้าพูดถึงพื้นที่โดยรวมโหบอกเลยว่า บอกแล้วว่าเป็น SUV ใหญ่ที่สุดของ Mazda ครับ ตัว cx8 นี้พื้นที่แถวด้านหลัง หายห่วงครับ พื้นที่กว้างครับ ไม่ต้องห่วงครับ คือถ้าเราพูดถึง Mazda เนาะเราก็จะคุ้นเคยว่าเอ้ยเบาะด้านหลังแถวด้านหลังมันแคบ วางขาไม่ได้หัวมันชิดนะครับ อันนี้ไม่ครับ อันนี้โอเคเลยครับ เนี่ยเหลือเฟือครับ เหลือเฟือเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเราปรับตรงนี้ลงมา นี่เป็นที่วางแก้วนะครับ แล้วก็ที่วางแขนด้วย เก็บของได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ เราก็สามารถเอนเบาะตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อยากจะนอนอยากจะอะไรก็เต็มที่นะครับแต่มันอาจจะล็อกๆหนักหน่อยนะครับ มันเอนได้นะครับ อย่างเงี้ยครับโอเค อย่างเงี้ยก็เอนได้ครับ แล้วก็นี่ครับคือปุ่มควบคุมแอร์นะครับ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ซึ่งนี่ดูดิจิทัลดูความไฮโซ high-end นะครับ ก็คือตรงนี้แหละนะครับผมแต่ตรงนี้จะไม่มีช่องเก็บของไม่มีที่เสียบ USB ก็น่าเสียดายอยู่นิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับรถ 6 ที่นั่ง ซึ่งเขาเรียกว่า captain seat นะครับว่าแตกต่างกันอย่างไร ก่อนอื่นครับเบาะด้านหลังแถวที่ 3 นะครับ ผมบอกเลยครับว่าไม่ค่อยแนะนำจริงๆนะครับ ถ้าใครจะนั่งนะครับ ถ้าจะนั่งจริงๆ แนะนำว่าเป็นเด็กนะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นี่จะค่อนข้างลำบากครับ ถ้าขับแบบไปในเมืองใกล้ๆ อะไรแบบนี้ไม่ได้ขับไปไกลก็โอเคครับ แต่ถ้าเดินทางไกลๆ ผมบอกเลยว่านั่งด้านหลังจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่นะ ถ้าเด็กยังพอวัดพอเหวี่ยงได้ ถ้านั่งคนเดียวโอเค ถ้าสองคนอาจจะเบียดๆกันหน่อยนะครับผม อันนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือ captain seat นั่นเองครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นด้านหลัง 2 แถวอย่างนี้เนาะอย่างที่บอกไว้นะครับ และจุดไฮไลท์ก็คือแถบตรงนี้นั่นเองครับ ที่เป็น ที่ตั้งอย่างนี้นะครับ ก็เราสามารถเก็บของได้นะครับ ตรงนี้มันก็จะเหมือนกับแถวด้านหน้าเลยของเก็บของตรงนี้ที่วางแก้วนะครับ มีช่อง USB 2 ช่องนะครับ และเก็บของตรงนี้ค่อนข้างลึกครับโหจมไปเลยเนี่ยถ้าผมเอามือสุดไปเนี่ยเท่านี้เลยครับ ครึ่งแขนเลยครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเราสามารถปรับอุณหภูมิของเบาะได้ด้วยนะครับ ให้แบบโรแมนติกขึ้นมาได้นะครับ ปุ่มก็อยู่ตรงนี้ 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งใครฝั่งมันนั่นเองครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมแอร์อยู่ตรงนี้นั่นเองครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับที่เป็นจุดไฮไลท์นะ 6 ที่นั่งกับ 7 ที่นั่งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า captain seat ครับ เหมาะกับผู้บริหารโดยประมาณครับ อันนี้ก็คือการรีวิวนะครับ พาคุณผู้ชมดูนะครับสำหรับตัว Mazda CX-8 ประจำปี 2021 นะครับ เป็นตัว Minor Change นะครับ อย่างที่ทอมมี่บอกไว้นะครับ คุณผู้ชมว่าหลักๆ แล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนในเรื่องของดีไซน์ แต่ว่าเขาลดราคาลงครับ แล้วก็เพิ่มรุ่นย่อยเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่จุดหลักๆ ถ้าคุณอยากจะเปรียบเทียบนะครับ ก็เรื่องเบาะหลังนะครับ ที่เป็น 7 ที่นั่งแล้วก็ 6 ที่นั่งนะครับ อันนั้นคือเสน่ห์ของเขา แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจนะครับ Mazda CX-8 ถามมุมมองส่วนตัวของผม ผมแนะนำครับว่าให้ดูรุ่นย่อย ได้หมดเลย เว้นแต่ตัว S ครับ เพราะว่า S มันจะตัดในเรื่องของระบบความปลอดภัยเยอะอยู่ พวกระบบความปลอดภัยแบบ Advanced นะครับ แต่ถ้าคุณแบบไม่ซีเรียสเรื่องระบบความปลอดภัย อยากจะ save เงิน เพราะมันก็ต่างกันอยู่ประมาณ 100,000 บาทนะครับ ก็ดูตัว S ก็ได้ที่ทอมมี่รีวิวไปนะครับ มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมแต่เป็น 7 ที่นั่งนะครับ หรือถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีคำถามใดๆอื่นๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ และครั้งหน้าเราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ